สบายดีท so yeah. okay. mm ุกคนน้องมือดิ้งพีกี้จะพาทุกคนมาเบิ้งบุญส้วงเหนือยู่ที่วัดไห่คำเจ้าจัดงานนะเมื่อกี้เห็นง่ายง่ายทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปเบิ้งกันว่าข้างในจะเป็นเนื้อใดเนาะพีกี้มากับคอมคอมคือเก้าเนาะแต่บี้น้าบุตรแห่เป็นอย่างรียกเข้าไปเหรอเล่นเข้าไปไปทุกคนเราเข้าไปเบิ้งกันดีกว่าเพราะวพีกี้จะยังไม่ได้เข้าไปเบิ้งเนาะจะเข้าไปเบิ้องถือ่องพที่ยกันลา เจ้าเทศอย่างเน่ทั้งกันเลยปาแบบรถหลายแหงคนแล้วขาเจ้าก็ขายข้าวหลามอยู่หน้าทางเข้านี่ละทุกคนงานเรียนกันเต็มเลยคนก็มาหลายยี่หลี่แบบคึนคายมากรถก็เต็มหาบอนจอดรถอยู่พอเิ่ี้หาบอนจอดรถอยู่เนาะเลตตรงยางเข้ามายางเข้าไปตรงนี้ด้วยหอ ถ้ารถเข้าไปก็ต้องเสียเงินเนาะเสียเงินเข้าไปกันาาตีันนี้พอไับด่งเข้าไปก็ได้หรอบุญซงเหนื่อยงบุซ่เหนื่อ บุญุ่งเงานี่งามบุญุ่งเงาไปเบื้องล้นหางขอบคุณเจ้าขิงมีห้านขอบคุณเจ้าข,ขิงพร้อมแต่ว่าปิดเนาะอยู่ไหนเพื่อนวะรถไดล้หลายไหมเพิ่งรถจักเต็มเลยที่ห้างย่างไปท่ามา,าไ,ไปย่างข้าไปเลยสภาพไล่หลาดเลยเนาะ ขายสภาพรพ้อมขายกระเป๋าพร้อมได้เพิ่นขายของกินทางหน้านี่พร้อมเ mm hmm. ข้าไปแบบเป็นบุญเลยอะ่ะ mm hmm. บรรยากาศทางเข้าอันนี้มันหยังก็ลืมละจัก <laughs> ลืมซื้อล,ล,อลอะเน,นาะมีเจ้ข้าวข้าวหลามข่าวปีงจีเอ็นนะหลายสุดเลยบุญแบบ <laughs> <laughs> เกือบสิาบุญบางใสเลย <laughs> มีสไลเดอร์นำเดอร์นี่ บ้างน่อยนึงเนาะกว่าฝนตกโอ้โฮมันชิบโตเตกว่ะเอาอาหารหลายเนาะเบิ่งเต็มเลยอาหารแบบูอึดปรยากอยากกินอย่างบี้อยากกินอย่างบไม่เห็นยุโลกดูกัน ก็มีอยากกินแล้วได้ไเห็นส้มมิ้นท์หลาย ไม่เห็นไอด้ทุกคนจะไปหา,ไ,ปาได้เนาะที่ไหนที่ไปจะใหเลยทุกคนอะไรท้าไปหอยมีอนคับนากั่เนอยจะไปสุไท่มรไดาบวไอดกีทุกคนไ้มาบุญสวงงาน มาน้ำไถ่มาเนี่ยน้ำมูพี่เมยมาน้ำไผ่มากับพ่อแม่ฮะแหละจนอคนหลายเนาะบ่คนไลนตร้ายหลามีลาย่มีปลาเสยปลาก็ขึ้นมากินเนะำไเอาซววเหนื่อยแบบเหีอย้่วยหญ่ยี่ปุยนกยยยยย่ยยนยยยยยยยว่ายยงยขยยยย จะช่วงนี้ส่วงแต่มือนี้มือเดียวอะเดี๋ยวาจะมือนี้มือเดียวอเือเรูนะเน,นี่ยกำลังเซตหาสัญญาณโมมี่วายูเซ็ตไปแล้วบอตอบเซตญญสัญญาณโมมี้ มุกไรได้โได้ฮัตตตาด้วยการจะเปิดดีตอนนี์ดอาหารตั้งหลักหกแปดตงแปดสาม่ลตีแฮงแซงนี้นีวตให้ืตัวนี่เดือนพักอใส่สอใส่หมดแฮงแล้วสองมาแล้วทิ้งกับมืดคะมืดมืดมืกันแล้วมาเป็นบ้งยูโยงสดง 42, دة, sig, neck. โอ้สีเหี่ยมสีเหลี่ยเช่สเหล่่2ลอยหน้าอยตายอีกล้หงกระนัขอเติมนอ่อีกลนมยเพื่อนาปเพ่าเกยบไ้มหน้าผายแตนหน้าจบไว้ลอ่หนาตัรัมิินิาวาสมเหอไปเา่ทนบบ้าอีกคนแ่จะแฟนรู้นะ รออยู่รออยู่ท่านน้ำบาดาโอ้ตะกี้มองยังไงเนี่ยจะข้ามไปเป็นกุลกิจกาหัวเรือปากไมกินเพราะว่าก็จะขิ้กหงาคนหรอแบบเดียวกันเลยบระซิบนา

มาบ้งกันรุนนลุนนเลยเนลเกุด้างเรดีดีไ้วก็ไปเหนเขาเท่นไกรรมการสกียตชาตัดสินหือลำล้ำเจ้ากวัแข่งพักนาเป็นเรื่อ่นไงทีนี้กลัวแข นนะมีกิจกรรมให้รีบแบบไหลายแห่งทุกนมีปืนสัตว์นเป้าเอาน้ำาอย่างน้องต่างๆนี่มีฮอติใกล้คุนะ่ะฟิงใกลแซ่บสี่กลับแล้วเนาะ นี่ซีดล้วนเลยไมหมเซ้าคอนอกซีดสาวซีดล้วนอ่นาล้วนแบบหนเอาจานี้ ฉันก็อนนี่พระนคงไละ ทางแดงแบบมีไปคุ้มถึงยามฝนแน่เนาะพอดีเอฟซีไหมัธายนะกลางวัปีช่วงว<ม>ันเสาร์น้องเจนแมนเด้อรนี่เดี๋ยวปัตนาอะไรเด้อทางปูคอนกรีตหมดได้แบบนี้เนาะถ้าเบิ่งบา้านมันเคยใส่